เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี
เอาเรื่องจากเมลก่อน
เรื่องจากเมลครับ
เรื่องจากเมลของคุณบัว
ใช่ครับ
อืม
ตอนแรกอ่านเพื่อนทำเล็บ
ไปทำเล็บทำแลบ
เพื่อนทำแลบครับ
อ่า
ชื่อเรื่องว่าเพื่อนทำแลบของคุณบัวครับ
ครับ
คุณบัวบอกว่าจริงๆแล้วคุณบัวเป็นคนที่ค่อนข้างจะเห็นเรื่องลี้ลับอะไรแบบเนี้ยอยู่แล้วเป็นประจำ
อืม อืม
ซึ่งเรื่องเนี้ยครับก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่เขาเคยเจอมา
ครับ
คือย้อนกลับไปประมาณห้าปีก่อนครับ คือคุณบัวเนี่ยกลับไปเรียนปริญญาโทต่อครับที่มหาวิทยาลัยที่ต่างจังหวัด
อืม
ทีเนี้ยครับก็ช่วงที่เรียนนะครับช่วงท้ายๆอ่ะยังไงก็ต้องทำวิจัยทำแลบอะไรประมาณเนี้ยครับ ซึ่งตึกหรือสถานที่ที่คุณบัวจะต้องทำแลบอะครับก็จะเป็นตึกของคณะ
อืม
ที่ชั้นล่างครับชั้นล่างๆจะเป็นชั้นสำนักงาน
ครับ
ชั้นสี่จะเป็นแบบอาคารเชื่อมไปทางที่จอดรถได้
อืม
ชั้นห้าชั้นหกเนี่ยจะเป็นห้องประชุม ชั้นเจ็ดเนี่ยแหละครับจะเป็นห้องปฏิบัติการหรือเป็นห้องทำแลบที่คุณบัวทำ
ครับ
แล้วก็ชั้นแปดก็จะเป็นพวกห้องพักของบุคลากรอะไรต่างๆประมาณนี้
อืม
ส่วนชั้นเจ็ดอะครับอย่างที่บอกชั้นเจ็ดเนี่ยจะเป็นนอกจากคุณบัวแล้วก็คือเป็นนักศึกษาคนอื่นมาใช้งานได้
ครับ
ทุกคนครับเหมือนเป็นที่ที่ส่วนกลาง อธิบายลักษณะคร่าวๆของชั้นเจ็ดอะครับคือออกจากลิฟต์มาครับซ้ายมือเนี่ยประมาณสักห้าเมตรจะเป็น
อืม
บันไดหนีไฟ
ครับ
ที่จะมีดวงไฟสลัวๆแค่ดวงเดียว
อ่า
เดินไปประมาณสิบเมตรครับ จะมีทางเข้าประตูแล้วก็จะมีจุดสแกนนิ้วเพื่อให้นักศึกษาเข้าครับ
อืม
แต่ตรงข้างๆจุดสแกนนิ้วครับจะเป็นสวิตช์ไฟ
ครับ
หมายความว่าถ้าปิดไฟตรงนั้นนะครับแล้วเดินไปที่ลิฟต์อ่ะก็คือจะต้องคลำทางเดินไปื
อ ม
ครับพอเข้าไปครับก็เป็นห้องแลบห้องแลบก็จะแบ่งแยกเป็นจุดที่ทำแลบเองกับเป็นจุดที่ให้นักศึกษาได้โต๊ะนั่งทำงานแล้วก็มีตู้เก็บของเพื่อที่จะไม่ให้ของไปปนเปื้อนกับในแลบ
อืม
อันนี้เป็นผังคร่าวๆครับ
อืม
ซึ่งนักศึกษาครับค่อนข้างจะมีตั้งแต่ปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกที่จะใช้แลบค่อนข้างเยอะครับ
อืม ครับ
ช่วงกลางวันน่ะบางทีก็จะไม่ค่อยมีเครื่องไม้เครื่องมือพอสำหรับนักศึกษาทุกคน คุณบัวเองครับก็เลยเลือกที่จะต้องมาทำช่วงค่ำช่วงกลางคืน
อืม
คุณบัวเลยเลือกที่จะทำตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มไปจนถึงตีสองตีสาม
ครับ
ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับช่วงสี่ทุ่มก็คือเข้ามาจอดรถตรงอาคารชั้นสี่แล้วก็เดินเข้ามาครับ มาถึงขึ้นลิฟต์มาถึงชั้นเจ็ด
อืม
เปิดไฟนู่นนี่นั่นไปจนถึงทำงานไปจนถึงตีสองถึงตีสาม แล้วก็กลับ
ครับ
แต่ ช่วงที่ตั้งแต่หลังเที่ยงคืนไปอะครับนักศึกษาเริ่มเบาบางไปเรื่อยๆ
อืม
จนเหลือแค่นักศึกษาชายคนหนึ่งครับ จะเป็นแบบนี้ทุกวัน
อืม
นักศึกษาชายคนนั้นนะครับที่สังเกตเห็นน่ะเขาจะนั่งอยู่ที่เดิมเลยครับ
ครับ
เป็นนักศึกษาชายที่รูปร่างจะค่อนข้างอวบนิดหน่อยสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อืม
แล้วก็ผิวสองสีครับแต่ว่าเสื้อเขาครับจะเป็นชุดนักศึกษาที่สีค่อนข้างจะมอมอแต่ดูสะอาดนะครับไม่ได้ดูสกปรก
อืม อืม
ก็จะเป็นแบบนี้อยู่ทุกวันครับคุณบัวก็จะทำงานเสร็จจนถึงตีสองตีสามก็กลับ แต่ไม่ได้ปิดไฟอะไรนะครับเพราะว่าจะเหลือแค่ผู้ชายคนนั้นอยู่
อา
แต่ความน่าแปลกคือพอหลังจากวันถัดไปครับคุณบัวมักจะโดนดุ ว่าทำไมออกคนสุดท้ายถึงไม่ปิดไฟ
อืม อืม
ตอนนั้นคุณบัวเองก็หงุดหงิดในใจนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้คิดอะไรก็กล่าวว่าโอเคงั้นวันต่อๆไปก็
อา
จะทำจนกว่าจะเสร็จแล้วก็ปิดไฟไม่สนใจทั้งนั้นแล้วว่าใครจะอยู่หรือไม่อยู่
อืม อืม
ก็ทำแบบนั้นนะครับก็ ก็พอไปถึงสี่ทุ่มทำงานจนถึงตีสองตีสามก็ปิดไฟออกมาครับ
อืม
เวลาผ่านไปเรื่อยๆจนถึงวันสุดท้ายครับที่เป็นถึงวันปิดแลบ
ครับ
ก็คือเหมือนเป็นวันที่จะต้อง ผลสรุปของงานทั้งหมดนะครับรอผลรองานแลบเป็นวันสุดท้ายที่จะทำงาน
อืม
ตอนนั้นประมาณสักตีสองได้ครับก็จะเริ่มเก็บของเริ่มเก็บผลสรุปอะไรแล้ว
อืม
อยู่ดีๆผู้ชายคนนั้นนะครับที่ทำอะไรอยู่เหมือนเดิมจดสมุดเล่มเดิม
อืม
แต่งชุดเดิมปากกาแทบจะด้ามเดิม
ครับ
นั่งอยู่ที่เดิม
อา
อยู่ดีๆวันนั้นลุกขึ้นมาครับ ลุกขึ้นมาแล้วเหมือนจะเดินสวนกับทางคุณบัวครับ
อืม
ตอนนั้นคุณบัวแบบพูดมาได้เลยว่า คนนี้ยังไงก็ไม่ใช่คน
อา
เพราะว่าทางเดินต้องบอกว่ามันเป็นทางเดินไม่ได้กว้างมากครับที่แบบสวนกันแล้วแบบมันนิดเดียวครับ
ครับ อืม
กลิ่นผู้ชายคนนั้นนะคือตีเข้าจมูกครับ
อา
เป็นกลิ่นเหมือนเหม็นสาบศพ
เออ
ใช้คำว่าสาบศพเลยก็ว่าได้นะครับตอนนั้นคุณบัวคือรู้สึกจะอาเจียนแบบแทบจะอาเจียนออกมาเลยครับ
เอ อๆ ครับ
และผู้ชายคนนั้นก็เดินหายไปอีกห้องหนึ่งแล้วก็หาไม่เจอเลย
อืม
ตอนนั้นคุณบัวคิดในใจโอ้โหไม่ไหวแล้วครับก็เลยต้องรีบไปเก็บของรีบเก็บอะไรได้เท่าที่เท่าที่จะเก็บได้ก็รีบยัดยัดใส่กระเป๋า
ครับ
สักพักผู้ชายคนนั้นครับเดินกลับมาที่เดิม
อืม
แล้วก็จากที่เคยนั่งอยู่ปกติครับ เริ่มเก็บของเหมือนกัน
อืม
ตอนนั้นคุณบัวรีบเก็บของแข่งกับเวลาพยายามทำยังไงก็ได้ให้เก็บของเสร็จก่อนผู้ชายคนนั้น
ครับ
ก็เก็บของครับทีเนี้ยพอคุณบัวเก็บของเสร็จก่อนผู้ชายคนนั้นรีบออกไปข้างนอกครับ
อืม
ปิดไฟแล้วก็ไปจนถึงลิฟต์ตอนนั้นนะครับคุณบัวคิดในใจว่า ลิฟต์หรือบันไดดี
อืมโอ้โฮ
ตอนนั้นอะไร ในใจคือแบบ ตัดสินใจอยู่ทั้งสองอย่างเพราะว่า
อืม
ทั้งสองที่เนี้ยมีประวัติหมด
โอ้โฮ
เขาบอกว่าถ้าจะลิฟต์อะลิฟต์เคยมีประวัติที่ว่าคนงานเคยตกลงไปเสียชีวิต
อา
ส่วนถ้าบันไดลงไปครับต้องผ่านห้องประชุม
อา อืม
ซึ่งห้องประชุมเนี้ยเขาเล่ากันว่าจะมีอาจารย์
อื้อฮือ
คนหนึ่งที่เสียไปแล้วแต่ก็ยังวนเวียนอยู่ตรงนั้น
อืม
คุณบัวคิดในใจตอนนั้นจะไปตรงไหนดีแต่ก็ตัดสินใจลงลิฟต์เพื่อที่จะไปถึงชั้นสี่ไปที่จอดรถของตัวเองครับ
อืม อ่า อ่า
ก็รีบเดินดุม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 ไปที่ลิฟต์ครับ พอไปถึงลิฟต์พยายามแบบหลับตาแล้วก็กดลิฟต์ให้ปิดให้ปิดให้ได้ พอ ลิฟต์ปิดอะครับ ช่วงแบบหางตาแวบนึงอะเหมือนไฟมันพริบพริบเหมือนอะไรเดินมาแต่เขาไม่สนใจแล้วครับ ให้ลิฟต์กดปิดให้เร็วที่สุด
อืม
พอลิฟต์กดปิดอะครับ คุณบัวหลับตาไม่ลืมตาเลย รอเสียงติ้ง เพราะว่าบรรยากาศรอบลิฟต์อะครับ ลิฟต์มันเป็นกระจก ถ้าลืมตามาคุณบัวไม่รู้ว่าจะเจออะไร
อืม อืม
ก็เลยหลับตาครับ แล้วก็รอเสียงลิฟต์มันติ้ง พอลิฟต์มันติ้งมาคุณบัวลืมตาครับ
อืม
ลิฟต์มันเปิดที่ชั้นหก
ครับอ้าว
เปิดออกมาไม่มีใครครับ
อ่าอ่า
ก็เลยพยายามปิดปิดอีก
อ่า
เสียงลิฟต์ติ้งออกมาอีก เปิดชั้นห้า
อุ้ยเปิดทุกชั้น
เปิดทุกชั้นไม่มีใครครับ ก็เลยพยายามรีบปิดปิดปิด
อ่า
พอปิดไปจนถึงลงไปชั้นสี่เป็นชั้นตัวเองแล้ว
อืม อืม
ก็เลยรีบขับรถแล้วก็ออกไปจากตรงนั้นเลย
อืม ดีเนี่ยจอดชั้นสี่
ครับ
ดีไม่ลงไปจอดชั้นสาม
ครับ โอ้โห คือแบบตอนนั้นตอนนั้นก็คือแบบวิ่งออกไปได้
โอ้
พอ
อ่า
พอถึงรถก็รีบออกไปกลับหอพักเลยครับ
อืมอืม
ตอนนั้นคุณบัวเองก็คิดในใจกับตัวเองนะครับว่าสรุปแล้วจริงๆแล้วผู้ชายคนนั้นน่ะเป็นใคร
ครับ
ทำไมถึงได้แต่งตัวชุดนักศึกษาที่จริงๆชุดนักศึกษาเป็นแบบหม่นๆสีหมองๆ
อืม
ทำไมถึงมีกลิ่นตัว แล้วก็ทำไมลิฟต์ถึงมาเปิดทุกชั้นทั้งๆที่แบบไม่มีคนกด
ครับ อืม
ก็ยังเป็นคำถามในใจของคุณบัวอยู่ทุกวันนี้ครับ
ครับไม่รู้เหรอ
ยังไม่รู้ครับ
จริงๆแล้วความด้วยความเป็นห้องแลบมันก็น่ากลัวละมั้ง
แต่นักศึกษาคนนั้นไม่ ไม่รู้ว่าเป็นใครด้วยครับ
เออหรือว่ามัน ไม่รู้ดิเพราะเป็นห้องห้องแลบมันอาจจะเคยมีอะไรมาก่อน
หรือก็อาจจะเป็นคนที่
มั้ง คนงานคนงานที่ตกลิฟต์อยากจะเรียน
เรียน <laughs> อ๋อ
ก็เลยมามานั่งทำวิจัย
ไม่ใช่
แลบแทน
หรืออาจจะเป็นนักศึกษาที่กำลังจะจบแล้วทำวิจัยกำลังจบแต่ประสบอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นซะก่อนจนแบบไม่ได้จบแต่ว่าจิตสุดท้ายตัวเองอ่ะยังแบบอยากจะทำให้จบอยากจะทำให้สำเร็จ
อ่า อ่า สักอย่าง
ครับ
สักอย่างไม่งั้น
ก็อาจจะเป็นไปได้
ไม่งั้นก็ เขาจะไปอยู่ตรงนั้นทำไม
ครับ
ถูกป่ะ
ใช่ครับ
เออนะฮะอะไรคือเรื่องจากเมลนะที่ส่งเข้ามาที่
ครับ
the ghost radio thailand at gmail dot com
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี